Abiku หรือผีกินเด็ก ปีศาจร้ายยามค่ำคืน ใครเป็นเด็กหรือมีลูกต้องระวัง ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน พี่กุ๊กกุ๊กนะคะ วันนี้นะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง KOOKKOOK STORY วันนี้นะคะ พี่กุ๊กกุ๊กอะมาเล่าตำนานของผีที่น่ากลัวมากๆเลยสำหรับเด็กๆนะคะ ก็คือผี abiku หรือว่าปีศาจกินเด็ก เฮ้ย มันน่ากลัวแค่ไหนอะก่อนจะไปดูนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ถ้ากดแล้วก็ไปดูกันเลย abiku เป็นคำภาษายูโรบาที่แปลว่ากำหนดไว้ล่วงหน้าถึงความตาย หรือสิ่งที่เกิดมาและความตายนั่นเอง และนี่นะคะทุกคนก็คือภาพของ abiku หรือผีกินเด็ก น่ากลัวมากๆเลยใช่ไหม เนี่ยก็คือปีศาจร้ายยามรัตติกาลหรือยามค่ำคืนที่คุกคามชนเผ่าโยรูบาในแอฟริกาตะวันตกมาเนิ่นนาน เขาบอกว่าเมื่อดวงอาทิตย์ตกความมืดเข้าคืบคลานมาในหมู่บ้านของชนเผ่าโยรูบาที่ซ่อนตัวในป่าลึก พ่อแม่ที่มีลูกอ่อนเนี่ยต่างพากันหวาดหวั่นสะพรึงกลัว เพราะชนเผ่านี้เนี่ยอยู่ในป่าลึกมาก ซึ่งจะมีภูตผีปีศาจมากมาย และ abiku อ่ะก็คือหนึ่งในผีที่น่ากลัวนั้น เป็นผีกินเด็กโดยเฉพาะทารกเกิดใหม่ รูปร่างอ้วนพี มันน่ะจะชอบเป็นพิเศษเลยค่ะ แต่ถ้ามันหาเด็กที่อ้วนพีไม่ได้จริงๆเนี่ย มันน่ะก็จะกินเด็กที่เริ่มแตกเนื้อสาว มันก็ถูกใจเหมือนกันนะ อย่างเช่นเด็กที่อายุประมาณห้าปีขึ้นไป อุ๊ย มันก็ชอบเหมือนกันน่ะ และทันทีที่ดวงอาทิตย์ตกดิน พ่อแม่ต่างอุ้มเด็กและจูงลูกๆเข้าบ้านอยู่ในกระท่อมกันหมด บางรายกลัวมากถึงขนาดเอาผ้าห่มหรือเสื่อคลุมตัวเด็กเพื่อที่จะไม่ให้ผีตนเนี่ยเห็นลูกของเขาค่ะ และไม่มีใครในชนเผ่าเนี่ยที่เคยเห็นหน้ามันนะคะ เพราะว่าหน้าตามันอะแอบซ่อนได้อย่างลึกลับมากมาย และนอกจากไม่รู้ว่ารูปร่างหน้าตามันเป็นยังไงแล้วเนี่ย รูปร่างเดียวที่จะเห็นเนี่ยก็คือมาจากควันไฟ สามารถสอดแทรกไปในทุกหนทุกแห่งที่มีควันไฟ เป็นดงหนามแน่นหนา และที่ประหลาดมากและเชื่อกันก็คือ abiku เนี่ยไม่มีกระเพาะอาหาร มันจึงสามารถกินได้ตลอดเวลา ไม่รู้จักอิ่ม เพราะฉะนั้นเนี่ยชาวบ้านน่ะจึงต้องคอยระแวดระวังลูกๆเด็กๆในหมู่บ้านน่ะทุกคืนทุกวัน เป็นไงบ้างคะทุกคน ตำนานของผีกินเด็กของชนเผ่ายูโรบา น่ากลัวกันหรือเปล่า เฮ้ย พี่กุ๊กอะก็เคยได้ยินตำนานผีกินเด็กของไทยนะคะ เดี๋ยววันหลังอะจะมาเล่าให้ฟังละกัน ทุกคนน่ะก็อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะคะ งั้นวันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย